สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนานะ ประจำวันที่ 22 กรกฎาคม 65 นะคะ คำเตือน ช่องของเราไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะ สำหรับลาวพัฒนาวันนี้ ตัวเด่นของเราก็คือ 9 กับ 2 นะคะ ตัวรองก็คือ 8 กับ 1 นะ 90 91 92 98 99 มันมี 97 ด้วยเด้อแต่เราข้ามไปเนาะเน้นรูดตัวเด่นเอานะ 20 21 22 25 28 29 3ตัวก็ 0 9 1 9 8 1 9 1 2 7 9 1 7 9 2 6 8 1 แล้วก็ 522 นะ ระวังเบิ้ล 1 1 2 2 4 4 เด้อ 3ตัวมันมีเพิ่มมามันมี 992 เลยนะ หรือเพื่อนๆจะจับคู่เอาใหม่ตรงนี้ก็ได้เด้อ 9 1 1 9 9 2 2 9 9 8 8 9 8 1 1 8 8 2 2 8 นะ หรือจะจับคู่เอาใหม่ตรงนี้เนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้เด้อก็ขอให้เข้า3ตัวตรงๆเด้อบัดนี้